การที่ปลูกสายบัวแดงตัวนี้มันมีข้อดีจั่งใดจ้า
มีข้อดีบ่ค่ะ ก็คือว่ามันเป็นจากที่บ่ บ่มีรายได้เนาะค่ะเนาะ มันก็สิเพิ่มออกมารายได้ให้เราแบบ เป็นค่าน้ำค่าไฟให้เราได้จั่งซี้แหมค่ะ มันก็ดีส่วนหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นอาชีพเสริมที่ว่าอยู่ในครัวเรือนเราแหมค่ะ บ่ได้ไปอยู่กลางทุ่งกลางนาจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ
มันอยู่ในครอบครัวเราได้ เฮ็ดได้ เฮ็ดได้จั่งซี้แหม ช่วยกันจั่งซี้แหมค่ะ
จ้า
หวัดดีค่ะ พี่อรุณี หงส์คำมีค่ะ อีกชื่อหนึ่งก็คือพี่แต๋วเนาะค่ะ บ้านทุ่งสะแกค่ะ บ้านทุ่งสะแก หมู่สิบสาม ตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ แต่ก่อนอยู่ปราจีนบุรี บัดนี้อยากหาอาชีพเสริมก็เลยลองไปเบิ่งใน YouTube ว่าสิมีอิหยังที่เหมาะ เหมาะกับอาชีพซี้แหมค่ะ เพราะว่าจะรับแต่ถ้าแต่เงินเดือนมันก็บ่ไหวจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
จ้า
พอมาอยู่ซี้มันต้อง มันต้องมีรายได้นำซี้แหมค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเข้าไปเบิ่งใน YouTube เพิ่น บัดนี้เพิ่นว่ามันมีบัวแดง มันมีหลายหลายอย่างหลากล่ะค่ะ แต่ว่าพี่แต๋วสนใจบัวแดง เพราะว่า
อืม
มันเป็นที่ว่าเราหาได้แหมค่ะ หมายถึงว่านำคลองนำหนองเราหาได้ก็เลย ก็เลย ไปเบิ่ง พอเบิ่งแล้วมันก็บ่ทันมีหัวเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็เลยสั่งเพิ่นแหมค่ะ สั่งเพิ่นมาลองเบิ่งก่อนจักถังสองถัง
จ้า
บัดนี้พอลองแล้วมัน มันได้แหมค่ะ มันได้ก็เลยขยับขยายก็เลย
สมมุติว่ามื้อนี้อะพี่รุณน่ะอยากเริ่มปลูกครั้งแรกเลย สิ่งที่ต้องเตรียมอย่างแรกคืออิหยังจ้าพี่แต๋ว
สิ่งที่ต้อง ที่ต้องเตรียมแม่นบ่ค่ะ ก็หนึ่งก็มีภาชนะ
จ้า อืม
คือครั้งแรกบ่ต้องไปซื้อหาดอกค่ะ เอาใช้ในครัวเรือนเราที่มีอะค่ะ จักท่อหรือว่าท่อ ท่อปูนแหมค่ะ
จ้า
ก็ได้ แล้วก็หรือว่าโอ่งน้ำขนาดน้อยน้อยก็ได้ค่ะลองก่อนค่ะ
ค่ะ อ๋อ แล้วจำเป็นต้องมีฝาปิดคือถังพี่แต๋วบ่คะ
จำเป็นบ่ มันก็จำเป็นอยู่ค่ะ แต่ว่าเราบ่มีส่วนนั้นก็คือใช้ถุงพลาสติกสีดำค่ะ คลุมเลย เอาสามเอาสองชั้นสามชั้นคลุมให้มันมิดชิดแหมค่ะ
อืม
มันมิดชิดบ่ คือแบบบ่ให้มันโดนแสงแดด
จ้า
ค่ะ
อ้าว พี่แต๋วเป็น เป็นหยังจะต้องให้มันมิดชิดโดยที่บ่โดนแสงแดดจ้า
ให้มันมิดชิด เพราะว่าให้บ่ให้โดนแสงแดดก็คือว่า ถ้าโดนแสงแดดลงไปนี่ สี สีเขาสิเปลี่ยนแหมค่ะ
อ๋อที่
จากสีชมพูจะเป็นสี สีเขียวออกมาจั่งซี้แหมค่ะ
จ้า ที่พี่แต๋วบอกว่าตอนแรกถ้าผู้ใดอยากเริ่มต้นก็บ่ต้องไปลงทุนหลาย ให้ลองเบิ่งก่อนแม่นบ่จ้า
ค่ะ ลองเบิ่งก่อนค่ะ
เอาถังภาชนะที่เรามีในบ้านเราเริ่มเริ่มปลูกก่อน
แม่นแม่น ค่ะ
อ๋อ แต่ถ้าสมมุติว่ามื้อนี้พี่รุณน่ะเอาถังแบบนี้ไปจักถังหนึ่งอยากลองเนาะ อยากลองเรียนรู้
จ้า
วิธีการเลยจะต้องเอาหัว เตรียมหัวเฮ็ดจั่งใดแหน่จ้า ขั้นตอนในการเตรียมเลย
ก็คือว่าอยากลองแม่นบ่ค่ะ ก็คือว่าหัวค่ะสำคัญ
จ้า
หัวก็คือช่วงแรกเรา เราบ่ทันมีอยู่แล้วก็คือสั่งเพิ่นค่ะ สั่งเพิ่นมาลองเบิ่ง
อ่า ก็คือถ้าเราสั่งหัวมา หัวก็สิเป็นประมาณนี้เลยแม่นบ่จ้า
ค่ะประมาณนี้ก็สิมีออกมาแหน่จั่งซี้แหมค่ะ
อืม หลังจากนั้นเราก็สิไปเตรียมใส่ถัง พี่แต๋วแนะนำให้ถังหนึ่งประมาณจักกิโลก่อจ้า
หกถึงแปดค่ะ
หกถึงแปดกิโล
ค่ะ
จ้า ปกติถังเราเปล่าๆจั่งซี้เนาะค่ะ
ค่ะ
ถังเปล่าแบบนี้เราซื้อตามเตรียมถังมาเรียบร้อย พี่แต๋วก็เอาหัวตัวนี้ลงไปเลย
ค่ะ
อ๋อ นี่คือหัวที่เราสั่งมาก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ
ค่ะ นี่ค่ะ
เอ๊ะ พี่แต๋วสงสัย
ค่ะ
เราคือใช้หลายแท้จ้ะหัวมัน
คือถ้าใช้ประมาณนี้ก็คือว่า เราต้องการผลผลิตให้มัน คือเต็มพื้นที่ไหมค่ะ
ให้มันหนาหนาแม่นบ่จ้ะให้มันเกิดยอดขึ้นมาหนาหนาเลย
ค่ะ ให้มัน ให้มันเต็มพื้นที่ก็คือว่าปริมาณของเราว่า สมมุติว่าลงช่วงแรกมันต้องห้าสิบบาท
จ้ะ
เราก็ต้องได้ห้าสิบบาทซี้หมายถึงช่วงแรกเด้อค่ะ
อ๋อ
ระยะแรกจั่งซี้ที่เราปลูกไว้ค่ะ
ค่ะ ก็เทลงไป นี่คือประมาณนี้เลยแม่นบ่จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็เติมน้ำลงไปให้ได้ระดับใดของถังค่ะพี่แต๋ว
ระดับใดก็คือว่าให้ท่วมหัวบัวค่ะ
ท่วมหัวบัว
ช่วง ค่ะ ครั้งแรกให้ท่วมหัวบัวก่อน
อ๋อ จ้ะ แล้วน้ำเนี่ยเราเติมไปแล้วเนี่ย มันต้องรออีก
สามมื้อ
จักมื้อ
สามมื้อเปลี่ยนค่ะ
สามมื้อเปลี่ยน
สามมื้อเปลี่ยนหมายถึงว่าเอาน้ำอันเก่าออก เอาน้ำใหม่ใส่
อ๋อ
พอน้ำใหม่ใส่ก็ต้องเพิ่มระดับขึ้นไหมค่ะ เพราะว่าหยังบัว บัวเขายาวขึ้นจั่งซี้แหม
อ๋อ
ก็เพิ่มระดับขึ้น บัดนี้สามมื้อต่อมาก็คือเอาน้ำเก่าออก เอาน้ำใหม่ใส่ก็คือเพิ่ม เพิ่มน้ำขึ้นมาอีก ระดับบัวมัน
ทุกสามมื้อ
ค่ะ ระดับบัวเขาเพิ่มขึ้นแม่นบ่
จ้ะ
บัดนี้สุดท้าย พอสุดท้ายปั๊บเรา เราเปลี่ยนอีกแล้วก็คือเพิ่มขึ้นมาให้มันประมาณพี้เลยค่ะ
อืม
เพราะบัวเขายาวขึ้น
จ้ะ
คือบัวนี่เขาสิยืดตามน้ำไหมค่ะ
จ้ะ
บัวเขายืดตามน้ำ
แล้วมันอยู่ในถังนี่จักมื้อเราค่อยสามารถเก็บได้คะพี่แต๋ว
สิบสองถึงสิบห้า
สิบสองถึงสิบห้ามื้อก็สิได้ถังหนึ่ง
ค่ะ ครับ มันจะสิค่ะ ปกติมันจะสิบห้าถึงยี่สิบ หมายถึงจริงๆนะ
จ้ะ
แต่ว่าของพี่แต๋วเนี่ยคือเอาลงจั่งซี้
จ้ะ
เอาลงที่มันเป็น เป็นหน่อ เป็นหน่อสิถึงเอาลง เป็นหน่อสิถึงเอาลง
อ๋อ
บัดนี้มันก็สิย่นระยะการเก็บขึ้นมาจั่งซี้แหมค่ะ
จ้ะ
จากสิบสองก็คือขึ้นจากสิบสองถึงสิบห้าก็คือเก็บได้
ค่ะ
ปกติมันก็คือบ่เกินยี่สิบค่ะ
อ๋อ ในถังเนี่ยที่เราเก็บแล้วเราสิได้ประมาณจักมัดค่ะต่อรอบหนึ่ง
ต่อรอบหนึ่ง ถ้าบัว ถ้าบัวลงครั้งแรกเลยนะคะ สิห้าสิบบาท
ถังหนึ่งได้ห้าสิบบาท
ค่ะ
เก็บรอบเดียวก็จบเลยแม่นบ่จ้ะ
รอบเดียวจบ บัดนี้เราก็เวียน เวียนมาใช้แหมค่ะ
แล้วก็เวียนหัวใหม่รอบ
เวียน เวียนที่เรา ที่เราเก็บก่อนเอาหน้านั้น ที่มันเป็นหน่อแล้วก็มาลงแทน
อ๋อ
ค่ะ
ก็น้ำประปาบ้านเราธรรมดาจั่งซี้ติใช้จ้ะ
ธรรมดานี่ล่ะค่ะ นี่แหละ น้ำประปาบ้านเรานี่ล่ะค่ะ
อ๋อ พี่แต๋วแล้วในน้ำตัวนี้เราต้องใส่อิหยังลงไปอีกบ่จ้า หรือว่าแค่นี้แล้วจบเลย
บ่ค่ะ บ่มีสารเจือปน บ่มีหยังทั้งสิ้น คือน้ำประปาเพียวเพียว
ขั้นตอนตัวนี้คือเราเอา เราหัว อ๋อ
ค่ะ
อันนี้คือปิดฝาไว้แล้วครบสิบห้ามื้อเก็บแม่นบ่จ้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
นี่ก็คือยายเก็บจั่งซี้เลย
ค่ะ
มันคือแดงงามแท้
นี่ล่ะค่ะ เพราะเราปิดฝามิดชิดไหมคะ
อ๋อ
บ่ให้เขาแดดเขาโดนแสงแดด มันก็จะเป็นออกมาสีนี้
เป็นตาแซ่บเนาะพี่แต๋วว่าบ่
ค่ะ แซ่บค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามัน มันกรอบ มันกรอบค่ะ
อ๋อ แล้วก็มาล้างอีกรอบหนึ่ง
ค่ะต้องมาล้างสามรอบพู้นค่ะ ล้างสามน้ำพู้นเดะ
อุ๊ย พูดถึงก็มันบ่ได้ผ่านอิหยังมาเลยเนาะ มันก็สะอาดอยู่เดะค่ะ
ค่ะ มันบ่ได้ผ่านก็จริงจ้ะ
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอิหยังก็บ่ได้ใส่แหมพี่แต๋วแม่นบ่
ค่ะแต่ว่ามันมีกลิ่นไหมค่ะ เพราะว่าบัวนี่เขาเอามาจากคลองหนองแม่นบ่
อ๋อ จ้ะ
บัดนี้งัวควายมันก็ลงอยู่แล้ว แล้วบัดนี้มันเป็นขี้ตมขี้โคลนอยู่แล้วแหมค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ก็ต้องมา ค่ะ ทำความสะอาดแล้วก็บ่แล้วเดะ ก็ต้องมาจั่งซี้ ก็ต้องเปลี่ยนอีกจั่งซี้แหมค่ะ
จ้ะ ล้างอีกสามน้ำ
สามน้ำจั่ง
แล้วจั่งค่อยม้วนใส่ถุงให้เพิ่น
จั่งม้วนไว้จั่งซั้นค่ะ
แล้วตอนแรกที่ปลูกมาพี่แต๋วไปหาตลาดจั่งใด เฮ็ดการตลาดจั่งใด คนคือแม่ค้าคือรู้จักพี่แต๋วจ้า
ช่วงแรกเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่ามันออกบ่ทันหลาย ก็เลยให้ยายน่ะ เก็บแล้วยายก็ขาย ย่างตามขายหมู่บ้าน
อืม
ค่ะ ก็ปากต่อปากจั่งซี้แหมค่ะ
จ้ะ
เพิ่นก็เว้ากันว่าผู้นั้นผู้นี้ปลูกบัวจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็ปากต่อปากก็เลยเพิ่มมาจั่งซี้ค่ะ
อ๋อ จ้ะ ก็เลยสามารถขายได้
ค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ เพราะว่าเราใช้มาโดน
อืม
สามปี มันก็จะมีการหัวที่มันหมดอายุ หมายถึงว่ามัน มันหมดคือมันใช้บ่ได้ค่ะ จั่งซี้ก็ต้องเอาออก
จ้ะ
เอาออกแล้วก็เอา เอาลง เอาคืนคลองเขา คืนหนองเขาคือเก่า
อ๋อ แล้วมันสิฟื้นบ่คะพี่แต๋ว
นี่ค่ะ ถ้าลงพู้นฟื้นค่ะ ถ้าลงในคลองในหนองก็ฟื้นคือเก่า
อืม
แต่ว่าถึงต้องเอาออก
จ้ะ
เพราะว่ามัน มัน มันอันนี้บ่ได้ คือเราใช้มาโดนไหมค่ะ
อืม
ให้ออกมันก็เป็นลักษณะนี้ คือฟู
จ้ะ
บัดนี้ถ้าสามมื้อ ถ้าเขาบ่ลงหมายถึงว่าเราเฮ็ดจั่งซี้ไว้สามมื้อ ถ้าเขาบ่ลงก็คือเอาออกค่ะ
หัวมันเนี่ยเราสามารถใช้ได้จักปีจ้ะ ที่เราหมุนเวียนอยู่เรื่อยเรื่อย
หมุนเวียนเรื่อยเรื่อย คือใช้มาแล้วสามปีค่ะ ตอนนี้คือใช้มาแล้วสามปี บัดนี้มันก็สิมีสาม
อ๋อ
คำว่าสามปีน่ะ มันก็ต้องมีจั่งซี้ คืนจั่งซี้ค่ะ
จ้ะ
ก็ต้องเอาคืนคลองเพิ่น คืนหนองเพิ่นจั่งซี้แหมค่ะ
พี่แต๋วอันนี้ได้ประมาณจักมื้อแล้วฮึ
อันนี้ได้สิบ่สี่ถึงห้าบ่ค่ะ
อืม อ๋อ มันก็สิเกิดมาจั่งซี้เลยเนาะ
ค่ะนี่ เกิดมาจั่งซี้ค่ะ เห็นบ่เป็นสีชมพู ออกมาจั่งสีชมพูเลย
แล้วน้ำเราก็เพิ่มตามนี่ของมันเลย
แม่นเพิ่มตาม บัดนี้เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนน้ำอีกสองรอบบ่ พอเราเปลี่ยนน้ำอีกสองรอบเราก็สิขึ้นมาอีกจั่งซี้แหม บัดนี้บัวก็สิยาวขึ้นตาม
อืม
ตามระดับน้ำ
อ๋อ นี่คือถังที่พร้อมเก็บแม่นบ่จ้า
อันนี้ อันนี้ค่ะ เหลืออีกสองมื้อก็เก็บได้ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
อีกสองมื้อเก็บได้
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้มันสิ มัน มันจะกรอบไหมคะ อันนี้มันจะกรอบแล้วมันก็สิ คือเห็นล่ะค่ะ
อืม จริง ๆ แล้วอะ การลงทุนเฮ็ดตัวนี้ มันลงทุนรอบเดียวอุปกรณ์จบเลยเนาะค่ะพี่แต๋ว
แม่นค่ะ ถังอันนี้พี่แต๋วซื้อมาสามปี
เทิง เหรอ
อันนี้สามปีแล้วเดะนี่
สามปีแล้วยังใช้ได้อยู่
ค่ะสามปี
ลงทุนรอบเดียวแล้วจบเลย
ลงลงทุนครั้งแรกค่ะ
เทิงหัวพันธุ์มัน
แม่น
เทิงน้ำเราก็ใช้น้ำบ้านเราปกติอยู่แล้วสุดยอดมากเลยอะค่ะ
แม่น ค่ะ ค่ะ นี่เลยค่ะ มันจะว่า
อืม
มันจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ หัวเนี่ยมันก็มีการ แบบมันหมดอายุก็คือเอา เอาคืน คืนหนองคืนคืนธรรมชาติไป
ธรรมชาติ
บัดนี้เพิ่นก็หามาสำรองไว้
อ๋อ
หมายถึงว่าหลังเก็บเกี่ยวหามาสำรองไว้จั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าเราบ่ได้ขายจั่งซี้แหม พี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดหรือว่าท่านใดอยากเฮ็ดค่ะ อยากเฮ็ดอาชีพเสริมแบบนี้ อยากลองเบิ่งก็มาเบิ่งพี่แต๋วได้ บ่มีก็สิบอกวิธีแนะนำวิธีได้จั่งซี้แหมค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ก็สิทุกขั้นตอนก็สิบอกหมดล่ะค่ะ บ่ว่า เพราะว่าสิได้ช่วยกันเนาะ
จ้ะ
ก็ได้มีอาชีพเสริมนำกันจั่งซี้แหมค่ะ
อืม ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถเข้ามาเบิ่งอยู่สวนพี่แต๋วได้เลย
ค่ะ ได้เลย
จ้ะ
ค่ะ
สามารถติดต่อพี่แต๋วได้จั่งใดจ้า
ก็คือว่าเฟซก็คือ อ พี่อรุณี หงส์คำมีค่ะชื่อจริง
ค่ะ
แล้วก็เบอร์ติดต่อก็คือ ศูนย์เก้าแปด เจ็ดแปดห้า เจ็ดศูนย์สี่เก้า ค่ะ
จ้า มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แต๋วหลายๆเด้อค่ะที่ให้โอกาสทางเพจเข้ามาเบิ่งอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้เสริม มื้อนี้ขอบคุณพี่แต๋วหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ